ความลับของคนเกิดวันพุธกลางคืน ความลับที่ซ่อนอยู่ที่ใครก็ไม่รู้ นั่นคือ 1. โลกส่วนตัวสูง ชอบเก็บเงียบมีมุมลับๆ ที่ไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครเห็น 2. มีเสน่ห์แบบลึกลับ ยิ่งไม่พูดยิ่งน่าค้นหา คนรอบข้างมักสงสัยในตัวเขา 3. คิดรอบคอบ ก่อนตัดสินใจทำอะไร มักคิดลึก คิดเผื่อไว้หลายชั้น 4. อ่อนไหวแต่เก็บเก่ง มีความรู้สึกไว แต่ไม่แสดงออกง่าย ใครจะรู้จริงๆ ต้องสนิทมาก 5. สายมูสายญาณ มักมีเซนส์ดี ลางสังหรณ์แม่น หรือชอบเรื่องเหนือธรรมชาติ 6. สุขุมแต่เด็ดขาด เวลาตัดสินใจแล้วจะไม่หันหลังกลับ 7. ใจดีแบบเงียบๆ ไม่แสดงออกโจ่งแจ้ง แต่พร้อมช่วยเหลือเสมอ 8. เก็บความลับได้แน่น คนรอบข้างมักไว้ใจ เล่าอะไรให้ฟังแล้วไม่รั่วไหล 9. เสน่ห์ออกมาตอนเงียบ ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่สายตาและท่าทีทำให้คนหลง 10. รักแล้วลึกซึ้ง ความรักไม่หวือหวา แต่ทุ่มเทและจริงใจมาก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลย